กียรติที่เคารพครับขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ได้ลงสู่อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงต่อจากนี้ไปทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทุกท่าน ร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมโดยพร้อมเพรียงกันครับ พลตำรวจโท พิทักษ์ จารุสมบัติอดีตสส จังหวัดฉะเชิงเทรา ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา ขอกราบเรียนเชิญ ท่านสาธิต สุทธิสัตยารักษ์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมเพื่อบูชาพระธรรมพันตำรวจเอกธีรพงษ์ เหล่าชนาวินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำนักทองให้เกียรติจุดธูปเทียนหน้าหีบศพตั้งใจไหว้พระบูชาพระและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา อิมินาสการีนะ พุทธังปูเชมยาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อทินนาทานาเวรณีสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สา ธุ
เพราะสมบัติ
ลัมมาจโลกาธิปติ
ที่ใคร ในมนุษย์
กาลาละ
ก็มาหาคิดได้
ครั้งนี้ พอว่าชัด
กาละ ใน
ศีลสมบัติส่งงามตามวิสัย
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
ผู้รักษา
รักษา
ศีลห้า
ได้หนึ่งที่
นำรวมไป ย่อมจะได้
อันนี้หมายถึงอะไร
อานิสงส์ส่งงามดี
ที่ว่า
ให้เกิดในสวรรค์
คำว่าของเรา ให้เขา
หกชั้นรัก
ได้เท่าเรา
ครองสมบัติ
คุณแม่พูดขึ้นมา
ทิพย์พิมานสงวนศรี
กับอาตมาว่า
เสพส่วนทรัพย์
เรา
ทิพย์สม
เข้าใจเขา
อุดมมี
แต่เขาไม่ค่อยจะเข้าใจเรา
ครองสุขีประสบชื่น
อาตมาก็พูดว่า
ทุกคืนวัน
ถ้าอย่างนั้นซึ่งข้อความข้อนี้
ไม่ลำบาก
อาตมาก็
ยากใด
ได้ฟังจากคุณแม่ว่าห่วง
ได้แต่สุข สนานสนุกปรีเปรมอิ่มเอมใส
ลูกคน พิเศษ ซึ่งอาตมาก็คงจะไม่ทราบว่าพิเศษชีวิตของฉัน
มีอายุ
ก็จะเป็นที่
ลุการนานนักครัน
พ่อแม่ของเรา
ย่อมผูกพันสง่างามตามควรมี
ก็ ครั้งหนึ่ง
ให้นำเกิดไม่ไกล
แม่ ที่
ในมนุษย์ ก็งามสุด
อาตมาภาพ
ตระกูลเกิดประเสริฐศรี
ใจว่า เพราะอะไร
นรรักษ์
อาตมาพูดอย่างนี้
ช่างงดงามไร้ราคี
เป็น ครั้งหนึ่งที่อาตมา
อุดมดีทุกด้าน
ได้จบ ที่เชียงใหม่
การนานา ให้เป็นใหญ่
อีกคน
สุขศักดิ์
ก็ได้เห็นเด็กคนนี้อาตมาก็ชอบมาก
อัครฐาน ในวิมานงานอุดม
มันไม่ได้มีตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
สมทักษา เป็นเจ้าคน
ใน
นายเทพผลบุญญา วาสนา
ฉะนั้นอาตมาก็อยากจะให้เด็ก
ส่องเรืองรอง
ขึ้น
วิจัยกุล
ซึ่ง ทุกๆคน
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป
ก็ได้ร่วมแรงกันไม่ว่าจะเป็น
ขอเจริญพร
ผู้ที่จะจัดพระครั้งนี้
ไปยังคุณโยม ผู้เป็นเจ้าภาพของผู้วายชน
ร่วม อาตมาภาพ
คือคุณแม่สงวนศรีวิจัยกุล
ในนามตัวแทน ในการจัดอาตมาธรรมครั้งนี้
รวมถึง บรรดาแขกผู้มีเกียรติ
ก็ขออนุโมทนา
ที่เป็นญาติ
ทุกท่าน
ที่เป็นสหาย
ที่ได้มีส่วน
หรือผู้ที่รู้จัก
ร่วมส่วนเกิน ในการบำเพ็ญ
ผู้ที่มักคุ้นทุกท่าน
ทุกท่านทุกประการ ลำดับต่อไป
ปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโย สัมปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ท่านประดิษฐ์วชรดนัย ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานจังหวัดระยอง ท่านสุภัทราฟ้าประธานชัย ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองเชิญคุณสวงบุญอยู่ห้างทองสเยาวราชเชิญคุณบุภาพฤกษ์เจริญและท่านผู้มีเกียรติท่านที่5ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณสิริรัตน์จารุสมบัติครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ผมเอ่ยนามทั้ง5ท่านครับ ครับถือว่า
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
นะครับให้เกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยครับ ลำดับแรกทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณวิไลติยเชิญคุณวิชิตศรีชลารองนายกเทศมนตรีนครระยองท่านผู้มีเกียรติท่านที่3ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณหนูเพียรแก้ววิทูล ท่านผู้มีเกียรติท่านที่4ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณสิริวัฒน์มนทาสกุลกราบเรียนเชิญคุณวิมลฉิมกล่อมครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้ง5ท่านที่ได้เอ่ยนามไปข้างต้นนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุ
ความเมตตาจากพระอาจารย์เป็นไกด์สำนักสงฆ์ พริ้วน้อยนะครับครับ และก็ได้รับความเมตตาจากพระเทพโมลี พระเทพศิรินทราวาส พระเดชพระคุณทั้งสองรูปก็ได้ให้ความเมตตามาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรม ศพของคุณแม่สงวนศรีวิจัยกุลในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ